อ้ายอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับนานา เอฟ ซี ที่ชื่นชอบกีฬาตกปลาทุกท่านเนาะครับเนาะ แล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่ ที่ ชอบกีฬาตกปลา สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับผม นี่ก็เป็นบ้าเป็นบอครับผม มานั่งตากแดดตากลม อยู่หลังขั้นอีกแล้วครับผม ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาแล้วเนาะครับเนาะสิเก็บเบ็ดแล้วล่ะปลาบ่กิน แต่เป็นหยังมันจังบ่กิน เหี่ยกากบ่จักล่ะ <laughs> สภาพอากาศของจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะลมแรงมากมาก โอ้ลมแรงแรงครับมื้อนี้ เป็นเช้าของวันที่ สิบสามพฤศจิกายนหกสามครับ ครับ บ่หมานก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะหมู่หมู่เขาบ่มาจักคนดอกมีผมเป็นบ้ามาผู้เดียว เขาคือสิรู้ว่าปลาบ่กินนั่นล่ะแต่ผมก็ดื้อ ดั้นด้นมา บ่มาก็นอนบ่หลับเนาะครับเนาะขอให้ได้จับคันเบ็ด <laughs> กิ้วแก้ว ครับสภาพไม้ครับผม น้ำ <coughs> น้ำก็ขึ้นคือเก่าเนาะครับเนาะ อ่า ขึ้นตัว มันยังหลายๆอยู่ ก็สิลดลงแหน่ล่ะครับแต่ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับสภาพอากาศ เป็นนำอากาศดินฟ้าอากาศปลา บ่กินเบ็ดเนาะครับอากาศเปลี่ยนแปลง ว่าบ่กินก็บ่แม่นเนาะครับเนาะได้อยู่ตัวหนึ่งนั่น ก็ซังเปียกอยู่ดอกมาเบิ่งตัวปลาครับ <laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้ยอยากอายเจ้าของดิ นั่นครับ ตัวบักใหญ่เลยครับพุ่นน่ะ หากิโลพุ่นละครับพุ่นโอ้ยนั่นใส่หัวดิกแดกดิกแดกอยู่ อ่ะ สิปล่อยและล่ะ ครับเพื่อนเอาหมูเด้อ เพื่อนเอาปล่อยเด้ ครับผม อ่าวิดีโอนี้เอาสั้นๆเนาะครับเนาะ ครับ มาสี่ขั้นมือนี่จะได้แบกเมื่อสี่ขั้นคือเก่าล่ะครับผม <laughs> กับกระสังเปล่า แก้วครับเบิ่งสภาพ บรรยากาศรอบไม้เนาะครับเนาะ เซ็งครับบ้าน ออกมาหากินดีกว่า บ่ได้ก็บ่เป็นหยังการตกปลา เรื่องของปกติ มือใดมือบ่เนาะครับเนาะ ก็ถือออกถือว่าออกมาหาประสบการณ์นำครับผม ว่าน้ำไหลเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกิน ลมแรงเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกิน ศึกษาไปเนาะครับเนาะ เพื่อพัฒนาฝีมือ ต่อไป ครับผม เกียกหญ้าเกียกยุงอยู่นี่แหละครับผม ลมก็กางบ่ได้ ลมพัดหัก <coughs> มันสิได้ซื้อใหม่ เลยบ่ได้กางก็นั่งตากแดดอยู่นี่แหละครับเย็นดีครับ อากาศสดชื่น แจ่มใส ลมแรง ขาดแน่ก็แต่หมู่นี่แหละครับผมเพิ่นบ่มาชวนก็บ่มา เพิ่นเดี๋ยวก็ว่าติดธุระ เขาก็สิดักหัวขวนผมอยู่ดอก <laughs> เออ หาบ่โลดลมแรงปานนี้เขาสิว่าอยู่แต่เขาบ่กล้าว่าเขาก็มีแต่ว่าหมานหมาน อุ้ยพู้นพ้อสัตว์ประหลาดโตหนึ่งพู้นนะครับพู้น นอนเอกเลกอยู่พู้นบ่ได้ตื่นตากแดดผิงแดดตินะครับเพิ่น เพิ่นร้อน <laughs> โอ้เพิ่นหนาว <laughs> สัตว์ประหลาด <laughs> นอนตากแดดอยู่พู้นครับผม เออ อ่าเบิ่งพู้น อืม มือยาวๆจกดีขนาดเด้อครับรุ่นนี้ จกได้จกดี ผู้ใดต้องการจ้างไปจก เอามาใช้บริการเพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับ ขาจก <laughs> จกดินนะครับผมจกดิน <laughs> อย่าคิดหลาย อย่าคิดเลิก คือแม่น้ำแห่งนี้กินทำแม่ แก้ว ครับผมลงเหยื่อก่อนครับไม่ ลงอีกจักสองไม้ครับผมเที่ยงก็สิกลับ ได้บ่ได้ก็เมื่อเนาะครับเนาะขอบคุณครับติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เด้อครับผมตอบช้านิดขออภัย หลายๆ ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคือเก่าสายตกปลาหน้าดิน หรือว่าบ่หน้าดิน หรือสิหน้าดำคำเครียด ก็เข้ารับชมได้ครับพอรับชมแล้วก็ขอให้หายหน้าดำคำเครียดเนาะครับเนาะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ เป็นหยังบุมื้อนี้ เปิดไม้ไม้นำล่ะครับผม เปิดไม้ไม้ด้วย อากาศด้วย เหยื่อก็กาก ปลาไม่ชอบ ครับผม สวัสดีครับ